หลอกทุกคนอำทุกคนเล่นสนุกสนุก
ถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณเสียหายนะครับ
เสียหายแค่เนี้ย ฉันยังพอใส่ตะกร้าล้างน้ำได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องแต่งงานกับนายเนี่ย ฉันว่าฉันคงจะเสียหายไปมากกว่านี้
ผมฟังแผนของคุณแล้วนะ ต่อไป คุณฟังแผนของผมบ้าง ตะกี้คุณพูดถึงคุณพ่อคุณแม่คุณใช่ไหม คุณก็พาผมเนี่ยไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณ แล้วก็บอกทุกคนว่าพาผมไปกราบขอขมาท่าน แล้วก็ขอถ่ายรูปหมู่กับท่านแล้วก็ส่งให้ทุกคนดู แต่ความจริงแล้วเนี่ย เราไม่ได้บอกอะไรท่านเลย แต่เรามาบอกทุกคนว่า ผมไปขอคุณพ่อคุณแม่คุณแล้ว แต่คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย ไม่ยกคุณให้ผม เพราะว่าผมเป็นผู้ชายที่สารเลว แค่เนี้ย ป๊ากับม้าก็ไม่ว่าผม และคุณก็จะดูกลายเป็นผู้หญิงที่สูงส่งดูเลิศเลอด้วย ว่าไง
งั้นก็ไม่ต้องไปหาพ่อแม่ฉันละ ไปโรงพักเลยดีกว่า บางทีฉันอาจจะดีใจด้วย ที่เห็นนายติดคุกรับกรรมแทนคนอื่น
คุณอยากเห็นผมรับกรรมมากใช่ไหม คุณไม่ต้องพาผมไปถึงโรงพักหรอก ผมแค่ถอดสร้อยเส้นเนี้ย แล้วก็ให้ผีที่คุณบอกว่ามันมาตามล่าผมเนี่ยมันเอามาเอาชีวิตผมไปเลย
นี่ไงผีฉันเหรอ
ใช่ ผีจ๋า ผีอยู่ไหน ผีที่คุณพูดถึงอะมาเอาชีวิตผมเลยสิ มาเลย
นี่ นายใส่กลับไปเหมือนเดิมนะ นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ และนายก็จะมาตายด้วยเหตุผลนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอม เดี๋ยวไอ้หมอผีมันก็ชนะฉันดิ
ก็ได้ งั้นผมขอถามอะไรคุณอย่าง คุณกับหมอผีสมคิดเนี่ย ไม่ได้หัวกันใช่ไหม
ไม่
หมอผีสมคิดเนี่ย เป็นคนบอกป๊ากับ